ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาอาว ทุกท่านครับ ผู้ที่ติดตามผมอยู่ หรือ ที่เข้ามาแวะเข้ามารับชมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับ มื้อนี้มาตกปลาที่ เกาะเกิด บางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาครับพระนครศรีอยุธยา เอามาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันว่าที่ได้ปลาป่ะครับ พี่น้อง อุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้ในการตกมื้อนี้ก็คือ ตะกร้อ เขาเอิ้นตะกร้อตะข่ายเลยครับผม ตะกร้อตะข่ายนี่ครับ ตะกร้อตะข่ายครับ เมื่อกี้มีลุงท่านหนึ่งเพิ่นให้มา ตะกร้อเพิ่นแต่ง แล้วเพิ่นให้มาอันหนึ่งครับ เพิ่นเอามาให้เป็นตัวอย่าง ไปเฮ็ดเอาเพิ่นว่าแล้วก็ซื้อบ่มันถือบ่ค่อยดี แต่ผมว่า มันก็โอเคเลยแหละครับที่เพิ่นให้มานี่ครับ มาเบิ่งมาชมกันครับ บ่อนี้เป็น ปลานิลน้อยครับ ตกเอาเบ็ดตกมันบ่ค่อยกินเนาะครับ พี่น้อง มันบ่กินเบ็ดครับ ผมก็เลยต้องได้ใช้แบบนี้ครับบ่อนี้ ผมมา เริ่มมาตก ตั้งแต่ปี 2550 ครับบ่อนี้ ที่ผมเริ่มมาตกเลยครับ ไปครับพี่น้อง มัน ปลาน้อยหลายครับ เห็นยังไงผมที่เปลี่ยนตะกร้อก่อน อีกคันหนึ่งตะกร้อมันห่าง ปลาจนเป็น ดำเป็นก้อนเลยครับนี่ พี่น้องเลย ปลานิลน้อยครับ คันละ50 บาท ค่า อันเพิ่นเก็บค่าดูแล บ่อครับมันเก็บคันละ50 บาทเป็นบ่อธรรมชาติอีหลีเลยครับบ่อนี้ ธรรมชาติอีหลีเลย ธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆ นี่ครับอีกคันหนึ่งผมอยู่นี่ครับ นี่พี่น้อง กระเด้งกระเด้าดึงดึงดังๆอยู่นี่ครับ ลุงเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกสูตรมานำครับ เหยื่อเพิ่นโอ้ดีอีหลีครับพี่น้อง เหยื่อตกปลาเพิ่น ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ผมลืมถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ลืมถ่ายให้เบิ่ง ตอนที่เพิ่นตีเหยื่อลง เพิ่นป่าเข้า เอาขึ้นก่อนพี่น้อง ผู้ชมครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ เอาปลานิล ครับบ่ใหญ่บ่น้อยปานใดครับ บ่ดีกินบ่ดีทอด บ่ดีแกงให้น้องไม้ส้มครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับ ผมที่แกงให้น้องไม้ส้มนะครับมื้อแลงนี่ ผมเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ ตกสองคันนี่ บ่ได้เศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ย จนเมื่อย ลุงเพิ่นเอาเมื่อบางยานี่ประมาณ30 โลนะครับผมก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณสัก30 โลนี่แหละ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ข้อดีของการตกตะข่ายครับ ตะกร้อตะข่าย สมัยแต่ก่อนที่ผมมาตกนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมครับ มีแต่รุ่นบักฝ่ามือพี่ ซุมือนี้ก็มีคือกันนะครับรุ่นใหญ่แต่ว่า ปลานิลน้อยมันหลายครับมันเข้ากินก่อน ตัวใหญ่มันกินบ่ทัน ลุงเพิ่นก็ว่าเคยได้อยู่ตัวละ โล2 โล ตัวละโล2 โลเพิ่นได้อยู่เพิ่นว่าครับ อ๋อ เนาะ ใส่กันต่อครับ คันหนึ่ง คันหนึ่งลงคันหนึ่งขึ้นคันหนึ่งลงคันหนึ่งขึ้นเดี๋ยวขอปรับขากล้องแป๊บหนึ่งนะครับ มันบ่ balance มันปานใด โอเคแล้วครับ ที่เอาคันนี้ขึ้นนะครับวันนี้2 คันครับมี2 คัน โอ้ถือบ่หลายครับวันนี้ถือตัวเดียว กี้ลองเอา ตะข่าย8 เซนลง มันมีตัวใหญ่ ในฝูงนี่เลยครับมันมา อยู่เป็นฝูงนะครับ ฝูงไผ่ฝูงมัน ฝูงใหญ่ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ เช้าผมตกอยู่ฟากพุ่นนะครับ ฟาก บู๊มองปลายนิ้วของผม มองต้นไม้พุ่น ตัวใหญ่ครับ รุ่นฝ่ามือแต่ว่า โดนๆจังที่ได้เธอหนึ่ง ผมก็เลยย้ายมาพี่ ลุงเพิ่นเอื้อนเอาครับ ลุงเพิ่นเอื้อนเอาบอกว่ามาตกพี่ผมก็เลยมา หาเพิ่น มาพ่อเพิ่นหลายเทื่อแล้วแหละครับพี่น้อง โอ้มันบ่ขี่กันวะนี่ โอ้คือนักแท้ครับมีจักโตครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับนี่ผมว่าเนี่ยมันที่ขี่กันแมนอีหลีตัวนี้ ที่มัดกัน ใส่จริงๆด้วย เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่ง มีจักโต ลมพัดมันครับ นี่ครับพี่น้อง เรื่องเอารถครับ มันคือโอ้ยลมอีกเลยครับเห็นไหมครับ ดูนะ นี่ครับข้อดีของการตก ตะกร้อตะข่าย มันได้หลายโตครับ อันโฮมผมสิฮัก เดี๋ยว ผมที่ขอถอยกล้องมาอย่างหน่อยด้วยครับมันตากแดด ถอยมาทางหลัง ข้างๆนะครับ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ มันภาพอาทิตย์สั้นๆเนี่ยจังหน่อย อ่ะพี่น้อง นั่นคันห่มลมครับมันลม ขอตั้งกล้องใหม่ด้วยครับ พี่น้อง นี่ครับอ่ะ ผมที่นั่งอยู่ข้างๆเลยครับ เสียงอาจที่เบาไปจักหน่อย คือบ่จักหน่อย อ่ะให้พี่น้องได้เห็นกันเลยครับ นี่ครับตัวปลา คือเก่าเลยครับพี่น้อง โอ้ลมมันที่บ่บือบือเข้าโทรศัพท์ผมบอกคำนี้ มันบ่เป็นอย่างแล้วครับลมก็ ยังว่ากันครับพี่น้อง ลมมันแห้งครับเฮ็ดจังไดได้ครับถ้ามีเสียงลมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยกัน แล้วมันตัวใหญ่นี่ บ่ต่ำกว่า50 โลหรอกครับผมได้มือนี่ มันตัวบ่ใหญ่ ตั้งแต่รุ่นเยาวชน เหยื่อที่ตีก็ ออกแหลวๆเลยนะครับ ถ้าผู้ใดเคยเกลือเป็ดเกลือไก่ก็ แค่นก็หันหน่อยนึงแหล้วครับ พี่น้องเห็นบ่ ครับ เปลี่ยนกันขึ้นเลยครับ ขึ้นลงขึ้นลงเลยสองอันนี้ครับ โอ้ยรุดไปซ้ำตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นปลาผมบ่ อยู่ใส่นี่ มือ นี่ครับเอา นี่ครับ สี่โตพี่น้อง กินได้อันนั้นก็ได้พูด กระเด้งกระเด้าอยู่คุณครับ ปลาโดลายครับตัวนี้ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ พูด ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับปลาโด ตัวใหญ่มัน ก็มีเขื่อนแล้วครับแต่ มันบ่ กินเนื้อปานใดบ่นี่ปลาโดมันกินเนื้อไก่เลยครับบ่นี่ เนื้อไก่ ปลาโดอิสลามครับ กินไก่ ใส่ปลาทูบ่กินครับ ครับเหยื่อก็ใส่บ่หลายแล้วครับเพราะว่าตีลงไปมันก็ติดแล้วครับ มันบ่ทันได้กินเหยื่อหรอกครับ เปลืองซื่อๆนี่ครับบ่ได้ตีไก่แล้วครับพี่น้องตีใกล้ๆเลาะฝั่งนี่ครับ ตีแล้วปล่อยไว้ก็เอาตัวนี้ขึ้นมานี่พี่น้องเลย นี่ครับ โอ้เมื่อยให้มันหู้ไปครับมื้อนี้ มาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตกตะข่ายอย่างเงี้ย แบบนี้แหละครับ เน้นปริมาณเลยครับ อันนี้เป็น5 เซนครับ มอง5 เซน มอง ตกอีกก็โดนไปแล้วครับผมว่าที่เมื่อละ เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันโค้งลงครับเวท2คัน ถึกจักโตครับ โอ้บ่นักปานใดแสดงว่ามีโตสองโตนี่ครับ บ่ผิดหวังนะครับ ตัวน้อยก็ปล่อยครับ น้อยหลายก็ปล่อย นะครับไซส์ 3 นิ้ว 5 เซน 6 เซน คือ อยากได้บักรุ่น 8 เซน 10 เซนพู้นนะครับ ก็ดีคัก แล้วผมได้ บน 2-3 โตนี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด อีหยังอีกครับ เมมเต็มว่าซั่น ผมจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่แล้วครับพี่น้องเลย ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ เดี๋ยวจังใดก็ ขอล่ำลาพี่น้องเท่านี้ก่อนครับ เพราะว่า เมมโทรศัพท์ผมเตือนมาแล้ว ว่า รับบ่ไหวแล้ว ปิดให้กูแน่ว่าซั่นโทรศัพท์บอก เดี๋ยวผมที่ให้พี่น้องเบิ่ง ปลาครับที่ผมได้ครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ อย่างไรก็ขอ ลำลาและขอ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สวัสดีและขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามผม เป็นกำลังใจให้ผมและที่แวะเข้ามารับชมครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สวัสดีและขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ครับบ่อครับ ใหญ่เข้าไปข้างในครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ